ครับต้องดูว่าจริยานุสรณ์นี่จะแผงฤทธิ์ ได้เหมือน2แมตช์ที่ผ่านมาหรือเปล่ายิงแบบระเบิดเลยครับ2นัด16ประตูยังไม่เสียสักประตูครับ มาดูว่าเหมืองแบ่งจะเจาะไข่แดงของ จริยานุสรณ์ได้หรือเปล่าครับวันนี้เป็น ลูกแรกของจริยานุสรณ์ได้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้นี่ไข่ยังไม่แตกครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็แฟนคลับของทั้งสองทีม ที่ชมการไลฟ์สดของเราอยู่ ในขณะนี้ แม่ ผมตัดมาลูกนี้ กักกันครับแม่ผมก็ยังไม่ทันได้มองครับตัดมา1-0เลยครับเป็น ตะวัน แม่ ผมต้องดู1-0แล้วครับ จริยานุสรณ์ออกนำไปแล้ว ยอดเข้ามาลูกนี้ฟาวครับโดนชนข้างหลัง ต้องเรียกว่าบอลกลับไปตั้งเริ่มเล่นแล้วครับทางฝั่งเหมืองแบง มีเท่าไหร่ก็ต้องเติมเกมลุกมาให้เยอะๆแล้วครับให้มาอนัชชามงเช็ดไม่ดีครับโดนเหลี่ยมบางพงศกรบีบตะวันฉายมาตะวันฉายวางยาวมาที่ว่างให้สปีดแข่งครับจังหวะละล้าจังหวะนี้อุ้ยแซงได้ครับลูกนี้แต่ยังมาเข้าเหลี่ยม
ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นผู้เล่นหมายเลข 6 ออก ผู้เล่นหมายเลข 8 เข้า อบจเลยขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นผู้เล่นหมายเลข 3 ออก ผู้เล่นหมายเลข 9 เข้า
แบ่งในผู้เล่นบาดเจ็บออกมาแล้วครับก็เปลี่ยนหมายเลข9ลงไปแทนจริยานุสรณ์ก็เปลี่ยนไปแพ็คตรงกลางหมายเลข8ให้แน่นๆเสริมเกมรับเพื่อที่จะหยุดสกอร์นี้ไว้ให้ได้ครับครับ ลูกนี้ ตุ้มขึ้นมายังติดที่ชินกรมงเข้ามาชินกรบังเหลี่ยมลูกนี้ว่ายังไงผู้ตัดสินให้เล่นต่อยังเข้าทางเอาฟาวครับ14ดึงครับจังหวะนี้ บอกว่าใจเย็นๆครับให้บอลนิ่งๆ ครับให้มาชาคิดมองข้างในแล้วข้างหน้ายังมีเติมมาน้อยเปิดมาโอ้โหแม่นครับเอาละครับจะได้เปิดคอร์สงามๆไหมพาบอลไปลูกนี้11มีชาคิดโอ้ยเสียหลักไปเองครับ ตามมา ฟาวครับโอ้ยเสียบอลแล้วมางัดลูกนี้ฟาวครับ
โรงเรียนจริยานุสรณ์ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น ผู้เล่นหมายเลข 34 ออก ผู้เล่นหมายเลข 12 เข้า
เอาละครับต้องเอาเกมรับเข้าไปแพ็กอีกครับเปลี่ยนผู้เล่นเชิงลุกออกทางฝั่งจริยานุสรณ์ช่วงทดเวลา ยันอยู่หรือเปล่าครับก็มีโอกาสครับที่จะผ่านเข้ารอบ ทางฝั่งของจริยานุสรณ์ ตรงนี้ล้ำหน้าครับที่ยังขอให้เพื่อนมาช่วยออกมาทางชาคิดจะได้วางไหมชาคิดวางยาวไปเอาได้ลุ้นที่อนัชชาชิงจังหวะพักบอลลงมาอนัชชาลูกนี้กักกันอนัชชาได้สับไหมอนัชชาสับลูกนี้ติดบล็อกซ้ำแม่ลูกนี้โอ้ยยังช่วยกันเคลียร์มาได้ครับฝ่าวครับจังหวะนี้ โอ้น่าเสียดายครับอนัชชาหาจังหวะยิงอยู่ครับนี่ด้วยธรรมชาติของกองหลังธรรมชาติครับจังหวะสับจังหวะหลอกความคล่องตัวนี่อาจจะน้อยกว่าเชิงลุก ใกล้เคียงเหลือเกินครับอบจ.โอ้โหจังหวะนี้นี่เลยครับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วไม่ง่ายครับสำหรับจริยานุสรณ์ ที่จะมาเอาชนะทีมตัวแทนของจังหวัดเลยครับนี่ อย่างคู่ขี้ครับ1-0โอ้น่าชมเชยและน่าเสียดายแทนเหมืองแบ่งครับถ้าสกอร์จบแบบนี้แล้วก็ต้องชมเชยทางฝั่งจริยานุสรณ์ด้วยแม่วันนี้ หมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่าโรงเรียนจริยานุสรณ์จังหวัดหนองบัวลำพูเอาชนะอบจ.เลย1เหมืองแบ่งวิทยาไปได้แบบเฉียดฉิวครับ1-0นักกีฬาสองทีมเข้าแถวกลางสนามครับผู้ตัดสินทำงานหนักครับคู่นี้ ก็ถือว่าจบเสร็จสิ้นไปด้วยดีครับก็นักกีฬาสองทีมก็จบเกมก็สัมผัสมือ ให้อภัยซึ่งกันและกันครับแม่ก็น่าเสียดายแทนอาจารย์มนตรีครับ ใกล้เคียงมากครับ ก็เป็นทีมที่3ครับที่ผ่านเข้ารอบไปจริยานุสรณ์นะครับ รอบ8ทีมครับ เข้าทั้ง วิทยาลัยเทคโนโลยีพิชญบัณฑิตแล้วก็จริยานุสรณ์ครับอะคาเดมี่ของ อุดรยูไนเต็ด